มาปุ๊บรีวิวปั๊บนะครับวันนี้มา
ใช่ค่ะ ค่ะ
ใสๆแบบใสๆอย่างนี้จริงๆแจสำรอง
สำรองคู่มือนะคะโอเคแสดงผล
book service ครบหมดรถเข้าศูนย์ตลอดนะครับ บอกเลยว่าคันนี้อย่าช้านะครับ อย่าช้าอยู่ไม่นานแน่ๆ คนทุรถวันนี้อยู่กับตั้มและนิ้งครับ วันนี้อยู่กับ
BMW 320D นะคะ 2.0 GT หรือว่า
ครับ
Gran Turismo Luxury ด้วยค่ะปี
ครับผม
2019 นะคะคันนี้สีเทาพี่สีสวยมาก
2019 นะครับ คราวนี้หายากนะ
ใช่ค่ะ
และที่สำคัญนะ
ก็
ป้ายแดงขายอยู่ 2,959,000 บาท
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูว่าวันนี้วิสารขายเท่าไหร่นะ
แล้วก็เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะ ใครที่ตามหา BMW ดีเซลอยู่ค่ะ ห้ามพลาดคันนี้ด้วยประการทั้งปวงนะพี่ตั้ม
เหมือนเดิมครับ มาเมื่อวานรีวิว มาปุ๊บรีวิวปั๊บนะครับวันนี้
ใช่ค่ะ มาดูด้านหน้านิดนึงนะคะ ด้านหน้าเนี่ยจะเป็นไฟได้เป็นแบบ Adaptive LED ซึ่งจะหมุนปรับตามองศาของพวงมาลัยได้ด้วยนะคะตั้มไฟหน้าเปิดปิดอัตโนมัตินะคะ พร้อมด้วยปรับสูงต่ำอัตโนมัติด้วยค่ะ
ครับก็เป็นโช้คนะครับมาอันเดิมนะครับดูดิสี ใสๆแบบใสๆอย่างนี้จริงๆเสียงใสๆดูสติ๊กเกอร์ยังอยู่เลยครับแผ่นกันความร้อนยังอยู่นะครับนะสีสวยงามนะครับที่ผมล้างอย่างเดียวเลยนะ
ค่ะ
นี่ล้างอย่างเดียวเลยนะดูนะเลขเครื่องอยู่นี้นะครับผมนะดูซีลต่างๆอยู่ปกติเลยนะครับผมนะใครหาเครื่องดีเซลอยู่คันนี้นะผมบอกได้เลยว่าตอบโจทย์เลยนะครับผม
ใช่ค่ะ
มา นี่
ทั้งสวยทั้งประหยัดนะพี่ตั้มเนาะ
ใช่
body สวยเดิมๆเลยนะคะคันนี้เครื่องยนต์จะเป็นเครื่องยนต์นะคะดีเซลเทอร์โบนะคะ 2.0 ลิตรนะคะตัวนี้ก็แรงม้าได้ถึง
ครับ
190 แรงม้าทีเดียวเลยนะคะ
โอ้โห
สวยมากแล้วก็น่าใช้อ่ะ
ยังไงก็เหยียบไม่ถึงหรอกมั้ง
จ้ะน่าใช้มากประหยัดมากด้านหน้าของเขาเนี่ยได้เป็นโฉมของเขาใหม่แล้วนะคะ
ครับ
กระจังหน้าแบบ kidney grille แล้วก็ด้านข้างค่ะพี่ตั้มขาล้อเนี่ยจะได้เป็นล้ออลลอยขอบ 18 แล้วนะคะเป็น
18 ยางนะครับเป็นปี 2021 เป็นอะไรนะ
ยางปี 21 ค่ะลาย double ลาย multi spoke นะคะพี่ตั้มขาอันนี้ก็จะมีโลโก้ BM อยู่ให้เห็นทุกจุดเลยนะคะ
ครับ
เห็นเยอะมากแล้วก็ตรงนี้จะเป็นการตกแต่งนะคะตัวใหม่นะคะตัวโฉมใหม่สังเกตได้ว่าจะมีตกแต่งตัวอลูมิเนียมตรงนี้เลยนะคะ
ครับ
พี่ตั้มต้องดึงทุกคลิปนะไม่ว่าจะเป็นรถยุโรป
นะ BM ก็คือ BM นะครับผมนะ BM ก็คือ BM
รถญี่ปุ่นดึงหมดเพราะว่าอะไรเราต้องการให้ดูโครงสร้างของเรานะคะ
นะ
เจอเราสองคนก็เหมือนเจอรถสวยนะคะ
ก็เหมือนเจอรถสวยหนึ่งคันนะครับผมมาดูด้านท้ายสิ
แล้วราคาดีมากๆเลยพี่ตั้มคันนี้
ราคาประหยัดมากผ่อนก็ไม่แรงด้วย
จับต้องได้ สีสวยโครงสร้างดีเดี๋ยวพาไปชมต่อเลยนะคะ มาดูประตูด้านหลังนะครับประตูตอนหลังผู้โดยสาร
เห็นไหมเหมือนกัน มา
กระจกได้ frameless ทุกบานนะคะ เวลาเปิดประตูกระจกนะคะประตู
เห็นไหม
โอเคค่ะ
สวยงาม สีใสคือเนี่ยนี่คือโหโครงสร้างแบบว่าแข็งแรงมาก
ใช่ค่ะ สวยค่ะ
ดูความใสเขากล้องตามผมมานี่
เชิญค่ะโอ้
ดูความใสเลยนะ
ดูตัวหัวน็อตนะคะ ตัวประตู
เนี่ยใสกิ๊บเลยนะหนังแบบยังแต่งตึงเลยครับถ้าเป็นสาวๆคือวัยรุ่นอยู่นะครับผม
น็อตข้างประตูก็มี โอ้โหค่ะพี่ตั้มขาภายในได้เป็นเบาะหนังดาโกต้าด้วยนะคะโอเคแล้วโอเคค่ะ
นะ ดูดิ ดูดอกดิเต่งตึงไปหมดเลย
นี่ขนยางยังอยู่เลยค่ะได้ยางมิชลินด้วยนะคะ
นะดอกเต่งตึง
เป็น run flat
คือหลังจากเขาเปลี่ยนเขาแทบจะไม่ค่อยได้ใช้เลยนะดูเด่นดอกเดือกเต็มเลย
ค่ะได้ยางมิชลินด้วย
นะ
run flat ด้วยนะคะพี่ตั้มขาโอ้โห
ครับผม มา ดูด้านท้ายกันนะครับ
พี่ตั้มด้านท้ายนี่ไฮไลท์เลยนะพี่ดีเด็ดจริงๆนะคะ
ครับผม
กับ Gran Turismo คันนี้นะฝาท้ายมันแบบเปิดไฟฟ้าแล้วเปิดทั้งกระจกทั้งบานนะเป็น
ครับ เซ็นเซอร์4จุด
5 ประตูใช่เซ็นเซอร์ 4 จุด มี badge บอกนะคะว่าเป็น GT แล้วก็ตัวไฟค่ะได้เป็นไฟ
เมื่อกี้
LED เต็มระบบค่ะพี่ตั้มค่ะอย่าพึ่งค่ะ
คุยต่อเลยครับไปคุยเล่นคุยเล่น
โอเคครบแล้วค่ะ ครบแล้วค่ะ
คุยเล่นคุยเล่น
โอเคแล้วก็มี badge ด้วยนะคะที่บอกว่า
ครับผม
320D D เป็นสัญลักษณ์ของเครื่องยนต์ดีเซลค่ะ
แล้วเมื่อกี้เห็นเมื่อน้องเขาปรับนะครับว่ามีตัวปีกเนี่ยปรับได้ด้วยนะเดี๋ยวลองดูซิว่าปรับยังไง
ค่ะ ใช่ค่ะ เขาเรียกว่ามีการปรับเปลี่ยนองศาหรือว่าการควบคุมนะคะเขาจะมีตัวปุ่มควบคุมเรื่องของสปอยเลอร์หลังค่ะนะคะ
ต้องสตาร์ทก่อนไหม
ใช่ค่ะ นี่ค่ะง่ายเนอะพี่ตั้มเนาะแค่ปลายนิ้วสัมผัสนะมีปุ่มควบคุมนะคะ
เห็นไหม ครับ ครับผม
องศาของสปอยเลอร์หลังแบบนี้เลยเท่ๆเลยนะคะ
ครับอันนี้คือเก๋เก๋ไก่นะ
สวยงามมากพี่ตั้ม สวยงามค่ะ ด้านท้ายนะคะ ด้านล่างก็จะเป็นเรื่องของท่อออกคู่นะคะ แล้วก็จะมีเรื่องของเซ็นเซอร์ตรงนี้ค่ะเซ็นเซอร์ให้ 4 จุด แล้วก็เรื่องของตัวโครเมียมนะคะพาดยาวขึ้นไปเพิ่มความหรูหราขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ ประตูท้ายไฟฟ้าพี่ตั้มขาเปิดโชว์หน่อยค่ะ
ครับผม
ฝาท้ายได้ไฟฟ้าค่ะนะคะ พร้อมด้วยกล้องมองหลังติดอยู่ตรงนู้นเลยนะคะโอ้โหเปิดมา
ครับผม แล้วกว้างมากนะรู้สึกว่าเบาะจะพับได้อีกด้วยนะ
คันนี้ถูกใจอ่ะพี่ตั้มคุ้มค่ามากเอาจริง
ไหนนิ้งลองขึ้นไปนั่งนี้ลองขึ้นไปนั่งนี้
คนไหนที่ชอบแบบซีดานนะคะ ก็ไปซีดานแต่ว่าถ้าเกิดมาแนวนี้นะคะพี่ตั้มเราเคยรีวิว Panamera 4 ไปขอบอกอันนี้เปิดประตูท้ายเหมือน
ครับ
Panamera 4 ซึ่งมันสวยมาก
ครับ
ใครอยากได้ Panamera ยังมีนะคะ
ครับผม
แจ้งไว้ในคลิปนี้เลยนะคะ
ครับผม
โอเค Porsche Panamera ค่ะ คันนี้ก็จะได้เป็นม่านนะคะ มีม่านบังสายตาให้ด้วยนะคะสำหรับเปิดปิดนะเบาะนะคะ ปรับพับได้นะคะ ในสไตล์ 40 20 40 ค่ะพี่ตั้มคะเหมือนที่พี่ตั้มไปปรับลงมาแล้วเนาะโอ้ท้ายกว้างดีอ่ะ
ครับผม ครับผม อันนี้นอน คือนอนราบได้เลย
ค่ะ
ถ้าขายของก็เอาตัวนี้ออกมาได้แล้วก็นอนยาวไปเลยครับผมนะ
คือวางข้าวของได้น่าจะ
ถือว่ากว้างมากนะ
จุประมาณเกือบ 2,000 ลิตรเลยค่ะ
แต่เก๋ไก๋เลยนะ
สวยงามมากพี่ตั้มค่ะโครงสร้างเป็นยังไงพี่ตั้ม
โครงสร้างข้างหลังปกติเลยครับเดิมๆเลยครับเนี่ยใสๆอย่างนี้เลย
มันดีตรงมันไฟฟ้าหมดเลยพี่ตั้มสวยงามค่ะตรงนี้นะคะ
ครับผม ปกตินะเดิมๆนะใสๆกิ๊บๆแบบนี้
ใช่ค่ะคันนี้ถังน้ำมันอยู่ฝั่งขวานะคะ
ครับ
รถยุโรปมาหลายรุ่นนะคะ แล้วคันนี้เติมน้ำมันดีเซลด้วยนะคะ ย้ำค่ะย้ำ
มาดูด้านฝั่งคนขับบ้างแผ่นเพจจะอยู่ตรงนี้นะครับผม เห็นไหม ตั้งถึงบอกเวลาซื้อรถทุกครั้งอ่ะให้เราดูนะครับไปดูแผ่นเพจแล้วอย่าลืมนะครับคันนี้ยังมี BSI กับ warranty เหลืออยู่นะครับที่สำคัญราคาไม่แพงจับต้องได้แน่นอนผ่อนไม่แรงด้วยนะครับ
ใช่ ดูสิพี่ตั้ม
พูดแล้วอยากลองไปขับแล้ว 320 GT คันนี้ปะ ครับผมตอนนี้ก็ขึ้นมาอยู่กับ BM 320 GT ปี 19 คันนี้แล้วนะครับผม
ใช่ค่ะ เป็น 320D ด้วย D คือดีเซลนะคะพี่ตั้มคะ
ครับ ครับ
ภายในนี่นั่งแล้วรู้สึกว่าเสียงเครื่องยนต์ดีเซลเนี่ยไม่ได้ดังไม่ได้อะไรนะพี่ตั้มนะ
ครับ
ตัวพวงมาลัยนะเป็นพวงมาลัยแบบหุ้มหนังนะตัวนี้
ก็สไตล์ของ BM
ใช่ มันเป็นตัว GT นะคะ แล้วก็ Luxury ยังไม่ใช่ตัว M เนาะ ถ้าตัว M จะได้พวงมาลัย M นะแตกต่างกันไม่เยอะค่ะตัว M แต่ว่าราคามันจะสูงขึ้นไปอีกนะตัวนี้
ครับ
Luxury ก็โหน่าใช้แล้วค่ะพี่ ด้วยรูปลักษณ์นะคะ ด้วยออปชันด้านในนะพี่ตั้มคะเป็นปุ่มสตานะคะ
ครับ
แล้วก็พวงมาลัยเนี่ยได้ multi เนาะ มีตัว Cruise Control นะคะ ตั้ง limit ได้ด้วยนะคะโทรเข้าโทรออกรับสายปรับเพิ่มลดเสียงได้หมดเลยนะคะตัวเบาะนั่งเนี่ยได้เป็นปรับไฟฟ้าทั้งคู่เลยนะคะ
ครับ ครับผม ใช่ ถูก
ได้ทั้งคู่แล้วก็มี memory นะคะ หรือว่าระบบจดจำตำแหน่งให้ฝั่งพี่ตั้มค่ะนะตรงนู้นจะมีอยู่2ตำแหน่งใช่ไหมคะพี่ตั้มคะที่เบาะโอเคค่ะ
ครับ ถูกต้อง
ด้านหน้าจอพี่ตั้มคะจะเป็นแบบ touch screen 8 นิ้วค่ะคุณผู้ชมนะคะ
ครับ
ตรงนี้นะ ก็สวยงามแล้วก็ touch ได้ด้วยนะคะ
ครับ
มาพร้อมกับปุ่มมาทำงานควบคู่กันกับปุ่ม iDrive Controller ตัวนี้นะคะสามารถจะ
ครับ
touch ก็ได้หรือถ้าเกิดมือไม่อยากยื่นไปไกลๆก็ใช้ปุ่มนะคะiDrive Touch Controller ตรงนี้เลยนะคะ มีให้เลือกทุกอย่างพร้อมด้วย Navigation นะคะรุ่น Professional ด้วยนะ ตัวนี้ละเอียดพอสมควรเลยนะคะ
ครับ
รวมถึงพี่ตั้มคะ ขอทราบอารมณ์การขับขี่ของพี่ตั้มดีกว่า
ก็สไตล์ BM เนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วใครขับก็รู้สึกแบบขับแล้วไม่โอเคนะ
ภูมิฐานปลอดภัยสบายใจนะคะ
ครับตั้มดูแล้วนะครับ BMW นะครับ 320 GT ปี
320D
2019 คันนี้นะครับซึ่งค่าตัวนะครับอยู่
ใช่ค่ะ
2,959,000 บาท
ค่ะ
วันนี้วิสารออโต้คาร์ขายเพียงนะครับ ฟังนี้นะขายเพียง 1,139,000 บาท
1,139,000 บาทค่ะราคานี้ผ่อนประมาณเท่าไหร่ดีพี่ตั้ม
นะครับ
สัก 20,000นะคะมีเงินนะ
20,000 นิดๆนะ 20,000 นิดๆครับ
มีรายได้นะ ผ่อนสัก 20,000 กับรถ BMW นะปี 19 ใหม่ๆ คันนี้เลย รถสวยมากนะคะแล้วเป็น
ถูกต้อง ใครที่มองหาอยู่นะครับนะ
ค่ะเป็น Gran Turismo ด้วยนะคะน่าเล่น
ครับ
น่าใช้มากนะคะ
แล้วก็ราคาไม่แรงนะครับ
ใช่พี่ตั้ม
และที่สำคัญก็อย่างที่ตั้มบอกยังมี warranty เหลืออยู่นะครับ
ค่ะ
ไม่ว่า BSI ก็เหลือ warranty ก็เหลือกับราคา 1,139,000บาท
ตั้มให้โปรอะไรอีกคะ สลิป
สลีปเอาสลีปมาแลกน้ำมันได้นะเต็มถังนะครับผมวันที่มาดูรถนะครับ
สำหรับใครมีสลิป ใช่ค่ะ
แล้วถ้าเกิดว่าท่านทำงานสลีปเอาสลีปมาแลกนะวันที่รับรถไปเราจะเติมน้ำมันไว้ให้เต็มถัง
ใช่ นะคะ พร้อม
และที่สำคัญนะครับ ไม่ว่าลูกค้าท่านใดนะครับ จะถือบัตรมาสเตอร์หรือวีซ่าหรือไม่ว่าจะผ่อนบ้านผ่อนรถนะครับนะท่านเพียงพกบัตรประชาชนมาก่อนครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
มาเช็คสิทธิ์ก่อนได้นะครับ ว่าท่านได้สิทธิ์ไหมถ้าท่านได้สิทธิ์จากแคมเปญที่วิสารท่านรับรถกลับบ้านได้เลย โดยที่ไม่ต้องยื่นเอกสารใดๆทั้งสิ้นนะครับผม
จริงค่ะ อันนี้รู้ผลไวนะคะสำหรับท่านที่ต้องการนะใช้แคมเปญบัตรประชาชนใบเดียวนะคะแล้วพบกับเรานะคะวิสาหออโต้คาร์สาขาบางบัวทองได้ทุกช่องทางนะคะหรือโทรมาที่
ครับ ครับ
081-133-1221 นะคะ หรือจะติดต่อ
หรือโทรหาตั้มโดยตรง 091-120-2384 ฝากไว้นิดนึงนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ในไลฟ์สดเราจะได้แคมเปญดีๆ กับราคาดีๆ ส่วนลดดีๆ มีของแถมดีๆ นะในไลฟ์สดทุกวันนะครับ ทุกวัน
ใช่ฝากติดตามนะคะคนค้นรถนะ EP นี้ไปด้วย แล้วก็ฝากกดหัวใจให้เรานะ ติดตามกันไว้เผื่อเราจะได้รับชมรถคันต่อๆไปนะคะ
ครับ เพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับ
ใช่ค่ะ
วันนี้ตั้มและนิ้งรายการคนค้นรถไปก่อนครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ